ไปโดนหรอบอก
ยังเอาเข้าบ้านเอาวางนี้ก็ได้
เอาวางในเก้าอี้เก้าอี้ก่อนลูก ปู่เอ้ย
ปู่อยู่ในบ้าน
ในบ้านบอก
มาเล่นน้ำแล้วเด้อเอางูเข้าไปไว้นะมึง
ไปวัดจูดศพมื้อนี้ยาคู่ก็ตายเพราะยาคู่เลยแหละนี่
ที่เก้าอี้
ยาคู่ตาย
อยู่วัดนี้บอกปู่วัดป้านี่บริวัดเลย
ว่าวัดพระเจ้ามาเฮ็ดอะไรนะ
โอ้อันทอดกฐินนะบอก
มาทอดแล้วอันนั้นตึกปีกายนี่นะหมองพระเจ้าเฮ็ด
อ๋อ ทหารบอก
เออผู้ขั้นผู้คนป่วยอยู่น่ะเอาก็โม
อืมได้มาฮอดมาเลย
แต่บอกแล้วเขาว่าล่ะบอกเอาว่าเขาจะหอดหอดมื้อแรงเขาบอก
ออกมาแล้วก็จะหอดเนาะ
เขาว่าวันเสาร์หอดมื้อแรงตู้นั้นแล้วขับรถกลางเว้นเลยล่ะ
โอ
ก้ ลางคืนขับบ่ไหวแล้วมันผัวอีเหล่อีเพิ่นเลยจะขับขับกลางคืน
เอาเรียนแม่สุสนาแม่สุสนามันให้ปูพร้อมยาพา
อืม
สองพันยามาอยู่กับหวานเจ้าละปูเอ้ย
ว่าคือเขาน่ะเราบ่ไปไสแล้วเราก็วนอยู่คือเขาว่า
ว่า เนี่ยมันให้มามือค่อยไปมือค่อยไปบางแสนนั่นล่ะ
เออขอบคุณหลาย
แต่ว่า เออมื้อแรกก็จะได้ไปอีกมื้อแรกไปหอพักโอมอีก
ๆหอพักรวมได้อยู่บ่เลยไหม
คนละอยุ่กรุงเทพละตัดสินใจไปเซ็นสัญญาเองค่อยไปค่อยไปห้องหนางานเองเลย
มัน
ก็เลยลงไปอีกมื้อแรก
มันทำงานหมดแล้วมั้ง
ไปเรียน
ไปเรียนตัวจะไปเรียนแล้วเรียนหนังสือแล้ว
เรียนหนังสือ บ่ได้เรียนล่ามตัว
ว่า
เรียนรามแปดปีนะ
บ่ได้เรียนล่ามเลยเอาช่องใหม่จากกรกับไข่ไข่ได้แผงกับยาชีไข่ก็หมักไหม้ไข่ก็หมักไหม้
ไข่สามแผง ไข่สามแผงก็มาไหม้แล้วก็หมูอยู่ตู้เย็นนะเด้อ
เอา เอาไปไว้เอาไปไว้ใส่
หมูอยู่ตู้เย็นนะหมู
หมูอยู่ตู้เย็น
ตู้เย็นเลยให้มืด
อ่าเอาใส่แล้วบ่
ใช่หรอ
ไอ้ก็จะไปเบิ่งกองบวชให้มนุไว้ก็เลยไปซื้อไว้เลย
โอ้
คงบวนให้เบานุ
เพราะว่าหลังหลังปีใหม่นี่มนุจะให้มันไปทำความดีอยู่ร้านปูซะก่อนก่อนสิบวช
อืม
วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าอะ
อืม
ก็จะให้มันไปทำความดีที่ร้านหลวงปู่
ทำความสะอาดความปัดกวาดเก็บกวาดโหต้นไม้ต้นไรนั่น
ทำความสะอาดเก็บกวาดจังนั้นล่ะ
อืม
มันสิบวช
เอาว่าได้บอกเพิ่นอยู่
มันสิบวชแก้เคล็ดบ่
อืมแต่แก่เครียดแก่หยังล่ะขั้นบวชก็ต้องทำความเรียกว่าล้างล้างตัวเองให้บริสุทธิ์ผุดผ่องอะทำความดีก่อน
เออ
อืม
แล้วอัน
อ่านี่นะครับ
เป็นหยังเขาว่าอยู่ยานต้องไปวัดแน่นอนเลย
บ่าวนุยังไม่รู้ตัวนะคะหนึ่งถึงเก้าต้องไปทำอะไรที่ลานองค์ปู่
หนึ่งถึงเก้า
หนึ่งถึงเก้า
บ่าวนุยังไม่รู้ตัว
อ่า
บ่าวนุยังไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้บอกใบหวยเลยนะ
อ่าหนึ่งถึงเก้านะคะพี่
อ่าหนึ่งถึงเก้าให้บอนู่นอ่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าให้ไปทำความดีลานปู่ไปทำความสะอาดไปทำนู่นทำนี่ช่วยสว
อืม อ่า อ่า ตอนนี้ก็ สงสัยจะนอนสะดุ้งแล้วนะป้า
อ่า ให้ไปให้ไปเลยให้ทำเพราะว่ามันดีกันมันดีกับเบานู่นด้วยก่อนบวช
เออ
อืม
ทุกคนก็ต้องทำความดีทำ
แม่ ต้องไปอยู่วัดต้องไปอยู่วัดอยู่อะไรเนี่ย
อ่านุ่งขาวห่มขาวทำอะไรทำอะไรก็อยู่วัดอยู่อะไรแหละแต่เราอะวัดก็ให้ทำที่ลานปู่แหละเพราะว่าเมื่อไอ้ไอ้นู่นเนี่ยมันต้องมีอะไรที่แบบว่าต้องขอขมาปู่
อืมอืม อืม อืม
มันต้องทำที่ลานปู่ให้มันเต็มที่
อืม
ก็เดี๋ยวไปบอกภาษาทีหนึ่งหนึ่งถึงเก้านะให้อยู่ที่ลานปู่
อืม อืม
เดี๋ยวให้ไปนอนไอ้ห้องเดินที่โกเขาที่โกเขาย้ายไปแล้ว
ใช่
อย่างนี้คุณโทรหากันเมื่อวานน่ะว่าเมื่อเมื่อวันศุกร์มันไปขายของซะก่อนละมันยอดหลายเลย
ป้าเพียวบอก
วันศุกร์แล้ววันเสาร์มา
มื้อนี้ตลาดนัดใหญ่
อ๋อขายของตลาดนะเนาะ
มื้อนี้ตลาดนัดใหญ่
ตลาดน้องใหญ่มัน
ตลาดนั่นใหญ่มานี่วะ ต้องใส่กับสีตลาดมาที่สิมามื้ออื่นเพิ่นมั่งออกเดินทาง
มัน มื้อนี้ละ
มานี่วะ
มื้อนี้ล่ะ
อาจจะออกมาแต่ดึกพุ่นละ
ตอนแรก
ฮอดมื้ออื่น
เมื่อวาน
อ๋อหอดมื้ออื่น
มื้อแลงฮอดละแต่เก่ามาแบบนั้นกลางเว็นมันสิมาฮอดประมาณสองทุ่ม
อืม อืม
สองทุ่มสามทุ่ม
ไปสนาเขาก็ขอขอไปต่ออะไรกัน
ไป ไปต่อที่
ไป เบิ่งเครื่องบวชต่อกัน
ซื้อเครื่องบวชต่อนะคะจี
เอามาดู
มาต่อที่
อ๋อว่าไปซื้อเครื่องบวช
เอาโน
หาลุงเสือนะ
ในมือ
อยู่นู่นด้วยกัน
คะจี
ฮะคุกนั่งนู่นน่ะ
โนอยู่ในนั่นแหละ
เอ๋วอร์มไปคนเอาเลย
พากันกินข้าวแล้วบ่
เออ
ได้พอเลยนี่ก็ยังได้ดังไฟ
เดี๋ยวมาเอารถไปขนเอา
เออ
เพิ่นซุมเฮ็ดตัว
โอ้
โอ้สุกดี
ไม่เห็นภาษาไลฟ์สดตรงนี้เลยทุกเช้าเลย
ว่าเขามีมันยังมาใหญ่มาอยู่
เออ
เอามีซาก
พวก
เออ
เข้า
มีก็ย้ายออกมาอย่างอย่างเฮือนเก่า
เออ
ยันเทือนดำ
มัน เงินหลังบักใหญ่มึงไงวุ้ย
อืม
มันนอนอยู่เนาะ
อ้าวธรรมดา
อืม
เอาผมก็มาแล้วก็เลยมานอน
ผู้เฒ่าเหยเป็นอันนี้แล้ว
โอ้ทุกคนตอนนี้เราก็มาบ้าน
โอ้โห นะคะ
อุ้ย
ภาษานะคะ
อืม
บ่ยาก
ภาษาไปวัดเหรอลืมวัด
สมัยก่อนเราเคยมานอนตรงนี้ด้วยนะ
วัดไปวัดวัดธุระ พา
ย่า
พาหมามืดเอาพาหมามืดมาสั่นวะหมามืดมันจะได้บวชอีหลีพ่อเท่าก็ได้คือบอกดี
ฮะ ตอนที่ ตอนที่ป้ามาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวข้างนอก
แถวนี้
เดี๋ยวจะพา
แถวนี้ก็คือที่นอนของยูทูบเบอร์
บวช
แถวนี้ก็คือที่นอนของยูทูบเบอร์
แถวนี้เหรอ
เออ
บริเขียนคิวเลยนะพี่น้อง
กล้วย
คิวคือดอนๆเนาะบริเขียน
แต่ตอนนี้กลายเป็นยุงข้าวแล้ว
แกเป็นยุงข้าว
เมื่อก่อนนี่มันโล่งนะบ้านเนาะ
เออ
ยูทูบเบอร์นอนกันเป็นแถวอยู่เนี่ย
เขาข้าว
แต่ก่อนบ้านก็อยู่ตรงนี้เลย
เออ
แซ่บเนาะเนี่ย
โอ๊ย
นึกว่าตัวของโนวิจิตร
เออ
โอ้เดี๋ยวได้ท่านพอดีนะซื้อท่านพร้อม
พ่อแล้ว
เฮ้ยเผางานเฮ้ยบอกมาหน่อยปูดเอาขึ้นหนูนี่ได้
เดี๋ยวจะพาไปซื้อเครื่องบวชไว้ก่อนนะทุกคน
นี่
เครื่องบวชไว้ก่อน ก็เลยกองบวชกองบวชนะเราจะเตรียม
มันต้องกินไหม
กินสิ
น่าหรอ
ภาษาเอามาจากองค์ปู่นั่นแหละ
ก็ได้จังหวะได้โอกาสก็เลยไปซื้อเตรียมไว้เลย
หิวไงตอนนี้ โอ้
มาบุกบ้านบ้าสานะวันนี้ บุก
บุกบ้านสอสอสอ
บุกบ้านสอสอนุ
บุกบ้านสอสอ
เออตื่น
บุกบ้านสอสอ
มาไปเอาของเนี่ย ฮะบอกเอาอยู่ในกองบวชมึง เอารถไปแก้เอาไรตื่นตื่น
เอารถไปเอา
ป้ามานี่นะป้าจะพาไปซื้อนี่
ตื่นเถิดชาวไทย อย่าหลับไหลลุ่มหลง
อ่าจะเรือลำลง
เออนี่หญ้ากระท่อนต้นนี้ที่เราเคยกินกันเนาะ
เออ นี่แหละภาษาเอาไปฝากเรานะ
เออ
โอ้เป็นดอกแล้วนี่
เอ้ย
เนี่ย
กระท้อน เออ เป็นดอกแล้ว
ดอก
ของผมต้นยังไงกว่านี้
จริงด้วย
ฮะ
มา
ฝุ่นแม่ไปฝุ่น
ขายมักต้องอันนี้เราว่าภาษาไปสู้เฮากินน่ะ
ของผมโยงหนาแต่มันบ่เป็นหน่วย
เออต้นนี้แหละ
งามันหลายคนบ่เป็นหน่วย
เออ
อืม
อะไรฮะ
มักต้อง
ไอ้เสื้อเสื้อเออเสื้อลุงเสือเนี่ยเป็นตาอุ่นเนาะ
คุณแหละ
อืม
บ่สูบบ่ห่มดอก
ฮะ
มาสู่ผ้าห่มบ่
เออสู้มาห่มหรอก
อ่าในบ้านมีมีนอนนอนนอนมาบ้าน
บ่นอนเรื่องหลังเมียก็นอน
ใครนอนเนี่ยอย่าบอกนะลุงเสือ
ลุงเสือแล้ว
ผมแน่นอนอยู่นี่
ว่านอนรับลมหนาว
แต่ว่าช่วงช่วงที่มันหนาวเขานอนนำ
เออเมื่อก่อนก็ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ
ยูทูบเบอร์
ชิดปากแปร
ที่ปากแปรบ่
ชิดปากแปรจะกางเต็นท์อยู่ตรงนี้
ยูยูทูบเบอร์ก็เคยได้มานอน
แล้วก็ลุงทำงานเหนื่อยๆมาก็นอนแปะตรงนี้เลย
ก็นอนในบ้าน อ๋อนอนนี่เลย
เออ แล้วนี่เลย
อ๋อ
ถัดไปก็จะเป็นลุงจิม
นอน นอนนอก
อ๋อ
อ่ามันบ่ลุกออกมาอีกนะบักห่านี่
ไปกู้อารมณ์เลย
อันนี้จะเป็นลุงจิมนะ
เขาไปกู้เขารับแต่เขาเกิน
ส่วนของป้าที่บ้านก็ตรงนี้ย่า
อ๋อ จะเป็นไปได้ว่านอนตรงไหน
นี่นอนตรงนี้
นอนมองนี่
นอนบังเออหน้าต่างของเด็กๆ นี่นี่นี่กลางนอนตรงนี้
อ๋อ
สองคนกับพี่ล้อม คนละเต็นท์พี่แอน
คนนี้เหรอ
พี่แอนตรงโน้น ตรงนี้เลย
เอาเต็นท์มากางนอนนี่
เจ๊งมันกลางนอนเลย เนี่ย หน้าต่างนี่เลย ไม่น่าเชื่อนะเคยเป็นที่นอนพวกเรา
เนาะป้าก็เคยมานอน เคยมานอน
อ่านี่นะคะ
สองครั้งครั้ง
บ้านป้าสานะ
เวลาเคยมานอนอันนี้ก็กลัว
ตรงนี้ก็ครัวเก่าก็อยู่ตรงนี้ทำกับข้าวกินกันตรงนี้อ่าเนี่ยตอนนี้ย้ายไปทางพุ่นแหละก่อนก็เออครัวมีหลายหม่องนะภาษาเนี่ย
อืมครัวมี
บาดมีรอบทิศ
ด้านในนะกับครัว
เออ
ด้านในนะกับครัว
ข้างในเนี่ยก็ครัว
อันนี้กับครัว
ผู้ใดก็มากวนเนี่ย
มา โอ้โห่
ไม ไป
ยค่อยนึกแล้วเจ้าต้องออกทางนี้
ไปใส่
ว้า
ไปซื้อของบวช
ไปซื้อหยังแต่เวียงแต่เวน
อ้าวไป
หากก็ไปซื้อแหละ
ว่ามันตาย
มีข่าวดีมาแจ้งท่านด้วย ไปฟังจากป้าเลย
ไปไปฟังข่าวดี
เออ
ไปฟังข่าวดีจากบ้านเลย
มันกินอะไร
นี่บ้านคอยเนี่ยจะเอาอันนี้แหละ
ยังใส่เสื้อถูกวันอยู่ดิ
เออของเสือ
เอาไปยัง
ฮะ ฮะ
เอาอันนี้เดี๋ยวไปท้อง
กินได้กับลาบเลย
อืม
เขาเรียกหูเสือ บ้านหนูเขาเรียกหูเสือ
เออ นั่นแหละกิน
กินกับลาบ
กินกับลาบแล้วก็ยืงท้องอะไรน่ะ มันดีเป็น อันนี้
อือหือ
ไปไป
ตอนก่อนไปอีตุกอีใส่ข้าเจ้ามาขั้นท่าโตใครนี่
นะ
แมนบอก
แอน
มันเป็นอันนั้นพร้อมบอก
ตอนผมเป็นเป็นอีตุกอีใส่อะ
โอ้เป็นสมุนไพรบ่เมื่อ
เออ
เป็นยาเย็น
ยาเย็น
ที่ทุกอีใส่ในท่าเต็มตัวเลย
เป็นยาเลย
เออ
เนี่ย
บ่
อืม
บ่รู้ว่าผู้ใดเป็นมือผมบ่
อืม
ผมจำความได้
เอาเสื้อไว้มันติดได้เหรอ
จำความได้แล้วแม่นว่าเขามาท่าเลยบ่
แม่นตอนเป็นอีสุกอีใสอะ
เออ
โอ้
อีสุกอีใสจะเป็นทีเดียว
เอาไปดิ
ไปไปฟังข่าวดีกับป้า
ไปไหน
เฮ้ยมะม่วงเป็นหมาก
ลงมากินข้าวกัน
มีข่าวดี
ข้าวอะไร
กินข้าวอยู่พุ่นแล้วครัวอยู่พุ่นครัวเคลื่อนที่
อ้าย ครัวขึ้นที่
บ่ต้องกินแล้วเขานะ
ครัวเคลื่อนที่อยู่พุ่นผู้ครัวเคลื่อนที่
อ่า
บ่ต้องกินแล้วเขานะ
อ่า
ไปไปกินข้าวอยู่ครัวเคลื่อนที่อยู่พุ่น
ไม่กินไม่ดีแล้วไม่กิน นี่ไงได้เลย
ที่ตกงานกูยังปวดขาอยู่
ไป
อยู่งานบ่อยู่
อ่า
เขากินตัวหนึ่งเพิ่นเขาเจ้าเขาพระเหรอ ผ้ายัง
เอา
อยู่วัด
แต่ยังพูดตายเนาะ
พี่เส
ปาก
ผู้ใดวะเว้ย
นะป้ายไปฟังข่าวดีจากป้า
พี่เห็นบ่
อืม
ฟังข่าวดีจากป้า
วันที่หนึ่งเนี่ยไปใช้ชุดขาวทำความดีอยู่ร้านโป
อ่าแต่วันที่หนึ่งคน
วันที่หนึ่งต้องไปสังสรรค์หลายปีใหม่เนี่ยสาวเจ๊ข้าวดาวกับที่หนึ่งก็ไปแหละ
ถึงวันที่เก้า
วันที่หนึ่งเขาก็แห้งเอาเด้อ
ที่หนึ่งยังไม่พอ
แห้งแล้ว แห้งแล้วเราสิบวชแห้ง
ที่หนึ่งยังยังไม่พอป้ามันถึงวันที่ไหน
ฮะ วันที่เก้า
นาน
เก้าบวชเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่านะ
ใส่เสื้อขาวอยู่ในลานปู่
ฮะ
เออ
ให้มันเข้าดาวซะก่อน
สิเปล่าเนาะ
จะไม่เข้ากับข่อยเพื่อสองคนอยู่นา
เออ
โอ้ย
ไปเข้าดาวก็บ่มือแล้วก็ยาชีก็ปลาไทยบ้าน
เออ ไปเข้าดาวอยู่ที่นาเนาะ
เออก็ตูนแล้วก็เข้าดาวเนาะ
ก็ไอ้ปูเลยไปเข้าดาวก็
เออ
เอาก็พากันจี้
กันพร้อมเลยนะ
เออ
จี้หนังเข้มเหรอเนาะเฮ้ย
เออคอยไอ้มิ
เออ
เฮา
วม่อนเลย
เออ
โมมันไปเข้าดาวน้ำมูมันโมโดมนะ
เออ
แมน
เข้าดาวน้ำมูมัน
เออ
เฮาก็พากันจี้เขาจี้หนังเข้ม
หลายคน
บทสวดมนต์
อืม
เดี๋ยว
มันเตรียมตัวไปเลยมันบอกแล้วถาม
สวดแล้ว สวดมนต์แล้วแล้วก็
ไปนอนอยู่พุ่นแล้วนอนของที่โกแหละ
เอาไว้ฉีกเอาก็ได้
แต่ไม่เป็นอ่ะ
เอาเจาะมันก็ขาดแล้วเพิ่มนั่นน่ะ
ชำระร่างกายและจิตใจก็ให้ให้ให้สนุกสนานแค่วันที่สามสิบเอ็ด
อ่าบ่าวมุบ่าวนุนะคะได้รับข่าวดีจากป้านะคะ
อืม อืม
ถึงกับยิ้ม
ยิ้มไม่หุบเลย
มันสิสำระแล้วอยู่ว่าวันที่หนึ่ง
ยิ้มยิ้มแล้วนะคะ
เบานุยิ้มไม่หุบเลยนะคะได้แจ้งข่าวดี
ชำระแล้วแน่นอน ชำระแน่นอนชำระร่างกายจิตใจให้สะอาดผ่องใส
เออ
ปราศจากแอลกอฮอล์
เออ
แต่ลุงลุงเสือจะว่า